สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้างาน งานเหมาของเรานะ งานเหมาเราจะไม่ใส่เยอะครับ เพราะว่า ทรมานรถ เราจะใส่ประมาณนี้ครับ แต่ว่าไม่ขาดทุนหรอกประมาณนี้ครับ งานเหมาของเราไม่ถึงกับจงอางนะ อ่ะ ไป วันนี้วิ่งอยู่สี่คันครับ แมคโครไม่ได้คอยนะ พอดีกันเลยครับ เพราะว่าตักเยอะ ก็มี ผู้ช่วย อยู่สองคนครับ ในการโบกแล้วก็ปรับดินครับ พอ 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 สูตรเทครึ่งหนึ่ง ปิก้าครับ เฮ้ย ท่อมันแตกด้วยนี่ สิงห์ ท่อมันแตกด้วย มันรั่ว
อยากได้ของใหม่
บ่
อยากได้แป๊บเลดครับ
อ๋อ วนเลยงั้นน่ะ อยากได้ของใหม่ ไปเทไหนต่อ รถไถก็ รอดันอยู่นี่แหละ ก็เหลือเยอะเหมือนกันครับ ประมาณ 100 กว่าเที่ยว ได้แล้วประมาณเกือบ 200 ครับ 1 ไร่ก็ประมาณ 300 เที่ยว สูง 1 เมตรครับ 300 กว่าเที่ยว นี่ อันนี้เทข้างล่างครับ สูตรไหนไม่รู้ เททั้งข้างล่างทั้งบน อันนี้เสริมไปด้วย เทด้วย อันนี้อัดข้างล่างอย่างเดียวครับ อันนี้คอยเสริมให้มันได้ระดับครับ ส่วนตัวนี้ก็ ดัม ให้มันสูงเข้าไว้ครับอัดกอง ได้เท่าไหร่อัดได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดี เขาบอกว่าอีกประมาณ2 วันหรือ3 วันนี่แหละฝนจะตก เฮ้ยแซงเว้ย เรียบร้อย แซงแล้วครับ โดนแซงครับ โดนแซงไป1 ดอก เฮ้ยกูทนไม่ไหวแล้ววะเหยียบแล้ว อ๋อ <laughs> เอาคืนครับเอาคืน เดี๋ยวเรามาดูแม็กสายดันครับ มาดูขาเขานะ อันนี้ไม่เหมาะกับงานถมแปลงหรือว่างานเหมาครับ ดินไม่เป็นก้อน มันจะขาดทุนตรงนี้แหละ <laughs> ถ้างานเหมาอ่ะต้องเจอดินเหนียวๆเป็นก้อนๆ ถึงจะได้กำไรครับอันนี้อยู่ตัว เหมือนเราวิ่งงานเที่ยวนี่แหละตามหมู่บ้าน เราไม่เอา เยอะไม่ทรมานรถดำ เฮ้ยพ่อประหยัดน้ำมันไว้ <laughs> ล็อกกี้มาแล้วครับ ตอนนี้ดำจะยิงกลับครับยกได้สูงมาก ล้านตา <laughs> อันนี้มาจากซื้อมาจากไหนไม่รู้ โจโจ้ซื้อมาครับแต่ว่า ดำสมัยโบราณ ดำแบบยิงกลับ แต่ยกได้สูง โอ้ อีก ถอยอีก โอ้ย เร่งละ เดี๋ยวมาดูดัมเขานะ ยิงถอยหลังอ่ะ ยิงถอยหลังครับ แต่ยกได้สูง คันนี้ทำไมใส่น้อยแท้ เอ๊ะ คนขับไม่ค่อยสม่ำเสมอเลยนี่ <laughs> ต้องใส่อีกบุ้งกี๋หนึ่งข้างหน้าครับ ถึงจะเป็นงานเหมาแบบเต็มระบบ อันนี้ไม่เต็มระบบครับ ยังเหลือตรงนี้อีกเยอะเลยอ่ะ เนี่ยใส่ได้อีกหนึ่งบุ้งกี๋ได้นี่ แต่ไม่เป็นไร ขาดทุนก็ขาดด้วยกันนี่แหละ ตรงนี้ไม่ยุบแล้วนะ เมื่อวานครับ เสริมเอา ถ้ายุบตรงไหนก็เสริมเอาครับ <laughs> ยุบ ยุบ ก็บอกแล้วไง ดินแบบนี้มันไม่เหมาะกับการเอามาถมงานเหมาครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ